งานเข้าครับเพื่อนๆลูกปืนล้อฟ้านแตก นี่ครับ ตอนนี้ผู้ช่วยกับผู้ช่วยของผู้ช่วยกำลังเปลี่ยนลูกปืนนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆเห็นไหมครับนู่นครับ ซูเปอร์อุยนะครับ นอนอยู่บนฝาตู้ปลาเหยื่อนะครับ เพราะว่า เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการทำงานนะครับ เมื่อคืนตื่นมาเก็บกู้รอบกันตอนเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้ายังเก็บกู้รอบไม่เสร็จนะครับ นี่ครับ กว่าจะได้มาซึ่งค่าแรงนะครับ กว่าจะได้มาซึ่ง ค่าตอบแทนนะครับ ต้องสู้กับอาการเมื่อยล้านะครับ ต้องสู้กับ ความง่วงนอนนะครับ นี่ครับผม ส่วนนี้ก็กำลังเปลี่ยน ลูกปืนอยู่นะครับ ตั้งตรงๆนะ ตั้งตรงๆ เดี๋ยวเกลียวพัง อ้าว เป็นไง เป็นไงอุ้ย นี่ครับ อ่า ใช่ ข้างนี้ ข้างนี้ เนี่ยกำลังใส่ลูกปืนล้อฟ้านนะครับ อ่า ใช่เลย ตีลงไปเลยล้อจะได้แน่น ตีลงเออตรงกลางได้ก่อน เดี๋ยวให้เกลียวโผล่ค่อยตีข้างๆ อ่า คราวนี้อย่าให้โดนเกลียวนะ เอาเหล็กส่งก็ได้ตีขอบลูกปืนอ่ะ แต่อย่าให้โดนเกลียว เออ ได้แต่อย่าให้โดนเกลียวเดี๋ยวเกลียวพัง อ่า ซ้ายขวาซ้ายขวานั่นน่ะ อย่าให้โดนเกลียวล่ะ อ้าวโอเค ประกอบ นี่ครับซุปเปอร์อุ้ยก็ยังต้องพักผ่อนนะครับ ส่วนปูม้าก็อยู่ในถังนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก ร้อยสามสิบกิโลนะครับ ยังเก็บกู้รอบไม่เสร็จนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าแล้วนะครับ หกโมงเช้านะครับ ฟ้าสางที่กลางทะเลครับผม ก็คลิปนี้ก็อยากจะสื่อ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่ากว่าจะได้มาซึ่งค่าตอบแทนนะครับ กว่าจะได้มาซึ่งค่าแรงนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับผม ลำบากวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีวันข้างหน้านะครับ จะถอยหลังหรือเดินหน้าไม่ได้อยู่ที่ขาแต่อยู่ที่ใจนะครับทำงานทะเลนะครับ เก่งอย่างเดียวอยู่ไม่ได้นะครับ ต้องมีใจนะครับ ถ้าไม่มีใจอยู่ไม่ได้นะครับ ผมเพราะว่าเป็นอาชีพที่ สุดๆครับ ถามว่าอาชีพอื่นก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอยู่กลางทะเลเนาะคลื่นใหญ่ลมจัดอากาศจะหนาวเหน็บไหนจะสู้กับความง่วงนอนนะครับ นี่เดี๋ยวจะเข้าหน้านี่เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะครับ โอ้โห หนาวจนปากสั่นครับเพื่อนๆไม่ต้องพูดถึงนะครับ นี่ครับร่วมด้วยช่วยกัน ประกอบแล้วครับ อุปกรณ์ฟาดรอบนะครับล้อฟาดนะครับ ไว้ดึงเชือกรอบขึ้นมานะครับเพื่อนๆลูกปืนแตกนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ ผมชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน รับชมเพื่อความบันเทิงครับผมขอบคุณมากครับ